สปสช.เห็นชอบกำหนดให้ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ ให้บริการสายด่วนเลิกบุหรี่หมายเลข 1600 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.นะครับ วันนี้เนี่ยเขาได้เห็นชอบให้มีศูนย์เลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์ หรือสายด่วนเลิกบุหรี่หมายเลข 1600 นะครับ ซึ่งเป็นสถานบริการในระบบบัตรทอง ในรายละเอียดเนี่ยนะครับ ก็คือว่า วันนี้เนี่ย ตาม มาตรา 3 ของพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพนะครับ ให้เขาได้จัดตั้งศูนย์บริการเลิกบุหรี่นะครับ ซึ่งจะเริ่มให้บริการในปีงบประมาณ 2566 สำหรับศูนย์ บริการเลิกบุหรี่ นะครับ หรือศูนย์สบช.นะครับ สบช.เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลโดยมูลนิธิสร้างสุขไทย จดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิกับกระทรวงมหาดไทย เริ่มให้บริการคำปรึกษาทางโทรศัพท์ สายด่วนเลิกบุหรี่ หมายเลข 1600 มาตั้งแต่ปี 2552 รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสสส.และได้รับการรับรองมาตรฐานระบบการให้บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์ โดยกรมควบคุมโรคเรียบร้อยแล้วนะครับ และนอกจากนี้เนี่ย บุคลากรในการให้บริการของศูนย์บริการเลิกบุหรี่เนี่ย มีคุณสมบัติตามแนวทางปฏิบัติการบริการของสถานบริการสาธารณสุขอื่น ตามที่บอร์ดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขากำหนดนะครับ เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษา และก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีวุฒิปริญญาตรีหรือเทียบเท่าเนี่ยคัดกรองเบื้องต้นแก่ผู้รับบริการ และสร้างแรงจูงใจในการเข้ารับการบำบัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำนักงานคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขาเห็นชอบแล้วนะครับ ให้กำหนดให้มีศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ หรือสบช.นะครับ ตัวย่อสบช.ให้บริการสายด่วนเลิกบุหรี่ หมายเลข 1600 นะครับ ซึ่งเป็นสถานบริการในระบบบัตรทองมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยเขาจะเริ่มให้บริการในปีงบประมาณ 2566 เป็นต้นไปนะครับ